โอ้สายโหดครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ไม่ได้ถ่ายเลยเมื่อกี้อยู่ข้างนอก มา ภารกิจยังไม่จบนะครับ โอ้โหถอยอย่างเซียนเลยครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำกันเลยครับ โอ้วันนี้เป็นหิน 3-4 ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ หอนจัดเลยกันนี้ ฝั่งนู้นก็ ทอยดินครับ อ้าวยกไม่ได้เหรอ หรือว่าต้อง สุดท้ายก่อน โอ้12 ล้อตัวนี่ เอ้า ยกไม่ได้ เสียงโหดมากครับคันนี้ นี่ก็ ถอยหินครับ ยังไม่กลับนะครับคันนี้ ฮะ กินแล้วกินแล้ว โอ้โห ดูถังลมครับ 5 ถัง เละหน่อย <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้โห สายควันด้วยนี่ เปียกหมดแล้วผม เสียงเครื่องเงียบมากเลย สุดจัดเลยครับ แจ๋ว เลยเลย เลย แจ๋ว นี่ก็ถอยไม่หยุดเลยครับลูกเพ่ <laughs> นี่รถนิวยางยนต์ครับสุดหล่อครับ ยังไม่กลับนะครับ ยังทอยดินไม่หยุดเลยครับเนี่ย
การรีวิวรถเสียเหลือใจภูมิหน่อยดิ
ครับ
เสียเหลือใจภูมิการรีวิวหน่อย
ฮะ
รถเสียเหลือใจภูมิหน่อยดิ
<laughs> รีวิวแล้ว
ผมพูดเสียงใหม่แม่เมื่อกี้แม่
โอ้ <laughs>
นี่รถเสียเหลือใจภูมิครับ
เสียอะไรนะ
เสียเหลือเสียเหลือ
เสียเหลือ
เสียเหลือใจภูมิ
เสียเหลือชัยภูมินิวยางยนต์
นี่ลูกน้องครับลูกน้องหัวโปรดครับเนี่ย
<laughs>
ต้องพูดอะไรนะแม่30แต่เอา
ฮะ วัยรุ่น3 เมตรเหรอ อันนี้มันเกิน3 เมตรใช่ไหมเกินไหม น่าจะเกินนะ ตัวแรงครับนั่น คัน เนี่ยคันนี้ตัวแรงเลยครับ กระบะคอกสูงคันนี้ โอ้โหไม่ใช่จะ2 เมตรกว่าแล้วกระบะ โอ้โห โอ้ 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 พระเจ้าช่วย หูช่างโยครับไหนดูหน่อยสิ เอา ยกเลย เขาว่าคันนี้เด็ดเหรอ ผู้ดูเตะออกตัวมาเมื่อกี้ดิ โคตรโหดอ่ะ เครื่องอะไรคันนี้ ฮะ 27อัพเป็น2 2 3 2โอ้โห <laughs> อู่ช่างโยครับ โอ้โห โอ้ สุดเลย ฝาเข้าวาล์วก็เลดนะครับ หม้อน้ำมีเนียม โอ้โห โอ้ โอ้โหดูตรงนี้ยังเลดครับ เอาไหนคนรีวิวอ่ะ เออ ครับ รีวิวหน่อยครับ
ครับผม
ยังไงครับเครื่องอะไรครับตัวนี้
อ๋อ นี่ก็จะเป็นเครื่อง27ครับผมโบ
27
TF 08
6UZ ฮะ
27ครับ 6SD ครับผม
6อะไรนะ
เดก้ายูโร2ตัวรถเป็นเดก้ายูโร2ครับผม
อ๋อ
ก็เป็นเครื่อง27ยูโร 2ครับผม
27 โอ้
แล้วก็ใส่โบ TF 08L ครับผม ก็
โบ
ประมาณนี้ครับผมเป็นเกจคู่ครับ
โอ้กี่แรงมาครับเนี่ย
ก็27นั่นแหละครับ
27 เอาไหนว่า
ก็อาจจะเกิน27 ประมาณ
อัพเป็น2 3 2
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ๋อโอ้โห
ครับผม
ทำ หมดเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณแล้วครับ
ฮะ
ยังไม่ได้คิดเพิ่งเสร็จมาก็มาวิ่งเนี่ยครับ
โอ้เหรอ
ครับโอ้โห ช่วยหน่อยครับผม
ช่วยหน่อย
<laughs>
<laughs> ผมขับอย่างเดียวอ่ะ แรงไหม
แล้วคิดว่าแรงไหมล่ะครับ
โอ้โห
ที่
ติดหน่อยหนึ่งครับ
ครับ รู้สึกแบบไหนครับ
รู้สึกมันมากเลย
รู้สึกมันมาก
ครับแล้วก็เนี่ยก็โบแล้วก็อัพพาร์ทสปริงตากบครับ สปริงตากบ
ขายของมาเลย
<laughs>
โอ
อันนี้นะครั้บทางนี้จะ
อ๋อไปดูทางนู้นหน่อยไปดูทางนู้นหน่อยพี่
มาครับ
เออ
ท่อนี่จะเป็นไทเทแท้ครับ
ไทยเทแท้
ฟันเองครับผม้
โอ
ติดเครื่องด้วยติดเครื่องด้วยดิ
กูผม
อู่ช่างโย
ฟังเสียงเครื่องด้วยฟังเสียงเครื่องด้วย
นี่ครับ อู่ช่างโยครับผม
ฟังเสียงเครื่องด้วยครับ
โอ้ โอ้
ไทเทแท้ครับ
อืม
ผมขอดูนิ้วคนทำหน่อยครับ
โอ
ติดเครื่องหน่อยครับใครก็ได้ติดเครื่องหน่อยครับ
้ เอออู้
ฟังเสียง
โอ้
กองหลังก็จะแปลงเป็น2 3 2ครับถ้า27มันจะอยู่ตรงนี้
โอ
แล้วนี่เดินใหม่ครับผมเดินใหม่
้ โอ้โห
ผมขอดูนิ้วคนทำหน่อยครับ
มาครับ
ดูนิ้ว
<laughs>
นะฮะ
ดูครับดูครับ
ไหน
สเต็ปการเบิ้ลนะครับ
แล้วเต็มการเพื่อน
คันเร่งก็จะไวๆนะครับผม นี่นะครับ จะเห็นในคลิปบ่อยๆนะครับคันเร่งก็จะไวๆนะครับมีเนื้อคันเร่งให้ตลอดนะครับ อันนี้จะเป็น
ยกคันเร่งรถไม่วูบไม่
ได้ยกคันเร่งรถไม่วูบไม่หายนะครับ
อัพไปแล้วใช่ไหมครับ
นี่อัพแล้วครับ
อัพแล้วนะ
โอ้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
นี่ก็จะไวๆนะครับ
โอ้โห โคตรสุดอ่ะ โอ้โห แม่
ในประเทศไทย
น่าจะคันเดียวในประเทศไทยอ่ะ อืม อู้ ช่างโยครับ สุดจัดสุดจัด โอ้โห ฮะ โอ้ โอ้พระเจ้าช่วย ของเขาโหดจริงครับ อืม เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมโอ้โหโหดจริงๆครับช่างโย